คุณผู้ชมคะพาไปดูโครงการดีๆกันหน่อยนะคะในช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศของประเทศไทยหลายพื้นที่หนาวเย็นนะคะล่าสุดโครงการไทยเบฟร่วมใจต้านภัยหนาวค่ะได้สานต่อปณิธานแห่งการให้พร้อมส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวรักโลกต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบห้า นะคะมากกว่าความอบอุ่นคือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนค่ะโดยเดินทางไปมอบรอยยิ้มและไออุ่นถึงมือของพี่น้องชาวหนองคายอุดรแล้วก็ขอนแก่นนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ
กว่า ยี่สิบห้า ปีที่คาราวานผ้าห่มผืนเขียวในโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวเคียงข้างพี่น้องคนไทยมาอย่างยาวนาน จากจุดเริ่มต้นของโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงวันนี้ที่ได้สานต่อปณิธานแห่งการให้ของคุณเจริญและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีที่ได้กล่าวไว้ว่าคนไทยให้กันได้ที่จะนำความอบอุ่นภายใต้ผ้าห่มผืนเขียวไปส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหนาวเพื่อช่วยบรรเทาความหนาวเย็นปีละ สองแสน ผืน ถึงวันนี้นับเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีเต็มที่ผ้าห่มผืนเขียวจำนวนกว่า ห้า ล้านผืนพร้อมกับมอบโอกาสในการเข้าถึงความช่วยเหลือด้านต่างๆทั้งการศึกษากีฬาและสาธารณสุขพร้อมกันอย่างต่อเนื่องและแบ่งปันความสุขภายใต้แนวคิดมากกว่าความอบอุ่นคือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน
โครงการ ยี่สิบห้า ปีไทยเบฟร่วมใจต้านภัยหนาวเนี่ยก็เป็นไปตามแนวคิดคนไทยให้กันได้ นะไม่เพียงแต่เฉพาะผ้าห่มเท่านั้นนะครับกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสาธารณภัยพี่น้องรวมถึงการดูแลคนไทยไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กๆเรามีบริการ คู่กับการดูแลสาธารณภัยก็คือบริการสุขภาพชีวิตคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน รวมถึงเรื่องส่งเสริมอาชีพนะฮะในการที่ ช่วยยกระดับอาชีพของชุมชนให้ก็มีรายได้
ในโครงการของไทยเบฟเนี่ยก็ได้มาดูแลครับเยียวยาในเรื่องของผ้าห่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับสำคัญที่จะให้พี่น้องที่จะประสบภัยหนาวเนี่ยได้มีความอบอุ่นเพิ่มขึ้นขอขอบพระคุณผู้บริหารของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ทางจังหวัดหนองคายก็พร้อมนะครับที่จะให้การต้อนรับกิจกรรมดีๆของไทยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนในโอกาสต่อๆไปครับ
โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวได้ส่งมอบผ้าห่มถึงมือของพี่น้องชาวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ผืนโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายสมภพสมิตะสิริพร้อมด้วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนฐาปนะสิริวัฒนภักดีที่ได้ร่วมลงพื้นที่เพื่อส่งมอบผ้าห่มให้กับพี่น้องชาวอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีและพี่น้องชาวอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว นอกจากจะช่วยเติมรอยยิ้มให้กับพี่น้องคนไทยด้วยกันแล้ว ยังให้ความใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม รณรงค์ให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะในโรงเรียนและชุมชน เป็นการปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนได้ลงมือทำด้วยการคัดแยกบรรจุภัณฑ์หลังการบริโภค เพราะเพียงขวดพลาสติกอาเพชรจำนวน สามสิบแปด ขวด ที่นำเข้าสู่กระบวนการรีดเส้นใยก็สามารถถักทอให้กลายมาเป็นผ้าห่มผืนเขียวรักโลก Eco Friendly Blanket ได้จำนวนหนึ่งผืน และสามารถนำขวดพลาสติกกลับมาสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ปีละจำนวน เจ็ดล้านหกแสนขวด
คุณผู้ชมครับเราจะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นช่วงหน้า